สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ มาพบกับพี่นะกับแผงจรพระเครื่องนะครับ วันนี้ 1 ชุดนะครับหลากหลายหน้าพระอีกเช่นเคยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปนี้ไว้ด้วยพี่นะนะครับ เอาไว้เป็นกำลังใจกัน150 200 300พี่นะครับ พร้อมส่งทุกรายการเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพี่นะครับ สะดวกสบายใจนะครับ จะได้ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผู้พี่นะครับ วันนี้ก็พระก็หลากหลายนะครับพระเยอะนะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยพี่พระเยอะนะครับ มาเริ่มรายการแรกนะครับ รายการแรกเอาอะไรดีอะ นี่พี่ดูขุนแผนตรงนี้นะครับ พี่ลองดูเนื้อนะครับ จะเป็นยุทธยาได้ไหมนะครับ ความเก่าความแห้งนะครับ ขึ้นไข่ขาวๆความเก่าความแห้งและขึ้นไข่ขาวๆแบบนี้พี่นี่ไหมดูเนื้อดินดินะครับพี่ลองดูเนื้อดินลองสังเกตดูในเนื้อดินนะครับ ว่าเก่าจริงไหมแห้งจริงไหมนะครับ ดูเนื้อนะครับเนี่ยพี่พระแบบนี้มันเป็นธรรมชาตินะครับ และอยู่ในกรอบเดิมๆนะพี่เห็นไหมดูด้านหลังนี่รอยกดพิมพ์นี่รอยปิ้นเนี่ยนะครับพี่ลองดูรอยปิ้นด้านล่างเนี่ยเห็นไหมปิ้นตั้งขึ้นมาเลยพี่นะครับ ร่องรอยในการกดพิมพ์อย่างชัดเจนนะครับพระองค์นี้จากกรุอยุธยาหรือจะเป็นที่ไหนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆขุนแผนเคลือบไหมนะครับ เอา300นะครับ องค์แรกนี่ประเดิมเลยพี่เอา300 บาทนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญของหลวงปู่ไข่นะครับเหรียญหลวงปู่ไข่เชิงเรนพี่นะครับพี่ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อดูพื้นผิวนะครับพี่ลองสังเกตก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเก่าความแห้งธรรมชาติพระนะครับ ด้านหลังครับพี่เป็นหลังเรียบนะครับ เป็นหลังเรียบครับพี่เหรียญนี้ขอ300 บาทนะครับเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับเหรียญปู่ไข่300 บาทนะครับนะ300ไปอีกหนึ่งรายการนะครับ แล้วก็ปู่ยิ้ม องค์นี้นะครับนะเป็นพระปิตาหลวงปู่ยิ้มหนองบัวครับพี่ความเก่าชัดเจนจัดจ้านนะครับ ความเก่าชัดเจนอยู่แล้ว ด้านหลังครับพี่เห็นไหมด้านหลังนี่เป็นรูเขาเรียกอะไรเป็นรูพุนเลยนะครับรูพุนนี่เป็นเม็ดเม็ดเม็ดเป็นจ้ำจ้ำจ้ำเลยพี่เห็นไหมนับด้านหลังเป็นธรรมชาติไหมนะครับอยู่ในเลี่ยมเดิมๆพร้อมแขวนพร้อมใช้นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับโอ้โหด้วยเนื้อที่เก่าแบบนี้นะครับไม่มีอีกแล้วในราคา300อ่ะบอกเลยว่าไม่มีอีกแล้วนะครับ300 บาทใครไวใครได้นะครับสมเด็จหมายเลขหนึ่งนี่พิมพ์ใหญ่ไปเลยนะครับจัดพิมพ์ใหญ่ให้เลยพี่นะครับพิมพ์ใหญ่ๆร่ำๆแบบนี้นะพี่นะครับเป็น ช่างใดช่างใดดีกว่านะครับเนี่ยพี่ลองดูพิมพ์เนี่ย พิมพ์ใหญ่สวยคมชัดลึกนะครับพิมพ์ใหญ่สวยคมชัดลึกเนี่ยดูเนื้อเนี่ยโอ้โหเป็นไงนะครับเนื้อนี่เป็นเม็ดเป็นก้อนเลยพี่เอ้ยนะครับมีหูด้วยนะครับองค์นี้มีหูด้วยพี่ลองดูเนี่ยนี่โอ้โหเป็นไงนะองค์นี้มีหูด้วยเกศทะลุซุ้มนะครับเกศทะลุซุ้มครับพี่สำหรับองค์นี้นะนี่ดูด้านหลังนี่นะครับนะเป็นโอ้โหพี่เอ้ยนะบอกเลยว่าหนึบนุ่มดูง่ายสบายตานะครับหนึบหนึบนุ่มนุ่มดูง่ายสบายตาสำหรับองค์นี้นะครับพิมพ์ใหญ่เป็นหลวงสิทธิการไหมหรือเป็นของ เชิงช่างของใครนะพี่ลองดูนะครับอันนี้ต้องช่วยกันวินิจพิจารณานะครับเอา300 บาทนะครับเอา300 บาทเอาแบ่งนะครับผมบอกเลยมาเพื่อแบ่งนะครับหมายเลขหนึ่งอันนี้เป็นหมายเลขหนึ่งนะพี่นะครับเอาไป300นะครับเบาๆนี่พี่พระสวยมากนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าพระสวยจริงนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้ก็ไม่ธรรมดานะครับนะนี่ครับหลังหนังสือหลวงปู่ทวดเนี่ยนี่พี่ดูเนื้อดูพี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงนะครับพี่ดูเนื้อพระว่าพระผ่านการใช้งานจริงหรือเปล่านะครับพระผ่านการใช้งานจริงหรือเปล่าพี่อันนี้คือธรรมชาติร่องรอยในการใช้งานนะครับสำหรับหลวงปู่ทวด หลังหนังสือ นี่ดูเส้นเนี่ยนี่ดูเส้นขนแมววิ่งเนี่ยนะครับวิ่งแบบกระจัดกระจายเลยพี่เอ้ยนะครับทั่วทั้งองค์พระนะครับทั่วทั้งองค์พระแล้วเนื้อแบบนี้พี่นะครับจะปล่อยผ่านได้ไงดูเนื้อดิความเก่าของเนื้อนะพี่ดูเนื้อดูความเก่าของเนื้อเอา300นะครับนะหลวงปู่ทวดหลังหนังสือ300บาทนะครับอาจจะไปไวหน่อยนะพี่นะเพราะพระเยอะนะครับอยากจะอ่านให้จบอยากจะอ่านให้จบแล้วก็มีเนื้อดินอีกหนึ่งองค์นะครับอันนี้จะเป็นคล้ายๆขุนแผนเคลือบนะครับสำหรับเนื้อดินองค์นี้นะครับคล้ายๆขุนแผนเคลือบแต่ไม่ได้เคลือบนะครับพี่ดูหูดิหูเป็นพระจันทร์เสี้ยวเลยนะครับหูเป็นพระจันทร์เสี้ยวเลยนะครับรากยาวลงมาไล่ลงมาครับพี่นะครับเนื้อดินองค์นี้นะครับมีความเก่าความแห้งนะครับด้านหลังเป็นหลังกระดานแบบบางๆนะครับองค์นี้ด้านหลังเป็นกระดานแบบบางๆครับพี่นะครับห้าเหลี่ยมแบบนี้บอกเลยว่าใครจะอดใจไหวนะครับ300 บาทเท่านั้นดูเนื้อเนี่ย นะพี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงเนี่ย300ไม่ได้เหรอ300ไม่ได้นี่ให้ดูปลายนิ้วอีกทีนี่ให้ตัดสินใจดูปลายนิ้วเนี่ยเป็นไงพี่เอ้ยนะครับนะสมส่วนนะครับพระสวยนะ300แล้วก็ปลูหนัง สำหรับปู่หนังองค์นี้นะพี่ดูเนื้อชิ้นเนี่ยนะครับชิ้นเก่าไม่เก่านะพี่นะครับอมเทาออกเทาเลยนะครับปลูหนังอยุธยานะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยค่อยๆไล่ดูนะครับค่อยๆไล่ให้ดูครับพี่นะครับสำหรับปูหนังองค์นี้นี่ค่อยๆไล่ดูเนื้อชินนะครับเราค่อยๆไล่ให้ดูเนื้อชินองค์นี้นะครับนะแบบเป็นธรรมชาติเนื้อเก่าเนื้อแห้งอยู่แล้วพี่นะครับตาม step เขาเลยตาม step เขาเลยอยู่ในกรอบสวยๆพร้อมแขวนพร้อมใช้ในราคา300 บาทพร้อมส่งนะครับไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะพี่นะครับได้เปรียบแน่นอนพระแบบนี้ในราคา300อ่ะนะครับใครไวใครได้ใครไวใครได้ครับพี่แบ่งปันกันไปเอา300 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญนะครับเอาเหรียญบ้างเหรียญบ้างดีกว่านะครับอันนี้เป็นเหรียญพระครูมงคลชัยวัฒน์นะครับพระครูมงคลชัยวัฒน์พี่ดูเนื้อเหรียญเนี่ยนะครับมาโอ้โหไม่จัดจ้านตรงไหนอ่ะไม่จัดจ้านตรงไหนพี่นะครับทองแดงรมดำนะครับทองแดงรมดำไม่จัดจ้านตรงไหนอ่ะพี่วัดชัยมงคลนะครับนะนี่ครับพี่ปราจีนบุรีปี34เอา200นะครับเอา200 บาทครับพี่นะครับเป็นหลวงพ่ออะไรนะพระครูมงคลชัยวัฒน์นะครับ200 บาทนะครับ200 บาทชัดเจนและจัดจ้านนะครับจัดได้จัดนะจัดได้จัดนะแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้เป็นพระปิตานะครับนะจัมโบ้นะครับเป็นพระปิตาจัมโบ้นี่ดูสภาพผ่านการใช้งานเนี่ยดูร่องรอยสภาพผ่านการใช้งานนี่นะครับปิตาจัมโบ้อยู่ในกรอบเก่าๆเลยเนี่ยนะครับอยู่ในกรอบเก่าๆด้านหลังบอกเลยว่าเขาเรียกอะไรนะเยินนะครับพี่นะครับร่องรอยในการใช้งานนะครับร่องรอยในการใช้งานแบบโอ้โหเก่าก่อนหลุดล่อนออกไปหมดแล้วนะครับเนี่ยดูเนื้อดินะครับเก่าก่อนหลุดล่อนออกไปเอางี้แล้วกันพี่นะครับมันเก่าแล้วเอา200อ่ะนะเอา200 บาทเผื่อพี่ๆท่านใดอยากซื้อไว้ดูเนื้อศึกษาเนื้อนะพี่นะครับแล้วก็พระเปิมนะครับสำหรับพระเปิมของเราก็ไม่ธรรมดาแล้วพี่ดูเนื้อเนี่ยนี่ดูปลายนิ้วเนี่ยนี่รากยาวลงมาเลยพี่ติดฐานเลยปลายนิ้วเนี่ย เห็นไหมปลายนิ้วรากยาวลงมาติดฐานเนื้อเก่าเนื้อแห้งนะครับเนื้อเก่าเนื้อแห้งพิมพ์สวยคมชัดลึกนะครับพิมพ์สวยคมชัดลึกนี่ดูเนื้อเนี่ย นี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงนะไม่ค่อยได้เจอนะไม่ค่อยได้เจอนะดูด้านหลังนะองค์นี้เอา150นะพระเปิมนะพระเปิม เอา150 บาทพอนะครับเป็นราคาแบ่งนะครับถือว่าแบ่งปันกันไปเอา150นะครับพระเปิม150แล้วก็รูปหล่อนะครับพิมพ์นิยมนะครับรูปหล่อพิมพ์นิยมครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินเอา200นะครับพ่อเงินบางคานขอ200 บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงิน200 บาทจัดได้จัดนะครับรูปหล่อนี่ช่อด้านล่างนี่ช่อเก่าๆเนี่ยเอาแค่200นะครับถือว่าเป็นราคาแบ่งปันนะครับเป็นราคาแบ่งปันเอา200รูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับหลวงพ่อเงิน200 บาทแล้วก็มีวัวนะครับวัวน้อยๆวัวน้อยๆเนื้อผงคุกรักนะครับก็ไม่ค่อยได้เจอนะก็ไม่ค่อยได้เจอเนี่ยนะวัวน้อยๆผงคุกรัก150 บาทนะครับ150 บาทเนี่ยพี่วัวธนูนะวัวธนู150เอาราคานี้เลยนะครับเป็นราคาแบ่งนะครับเอาราคานี้แล้วก็สมเด็จครับพี่นะฮะสำหรับสมเด็จองค์นี้หมายเลข2ดูเนื้อนะพี่นะครับกรอบไม่ต้องไปสนใจนะครับเราดูเนื้อก่อนเลย นี่ค่อยๆไล่ดูเนื้อนะครับค่อยๆไล่ดูเนื้อเราต้องดูเนื้อนะครับเราจะไปดูกรอบไม่ได้นะพี่นะครับกรอบแวววาวเหลือเกินกรอบแวววาวเหลือเกินแต่เนื้อบอกเลยว่าปึ๊กปักมากดูเนื้อดิ นะครับดูเนื้อดูเศษมวลสารคราบความเก่านะครับด้านหลังครับพี่นี่ครับเม็ดมวลสารเป็นไงขึ้นมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดไขขาวขึ้นมาเต็มเลยพึบพลับเลยพี่เอ้ยนะครับพึบพลับเลยดูเนื้อเนี่ย องค์นี้เอา300นะพี่นะหมายเลข2พิมพ์ JD เอา300 บาทนะครับน่าจะเป็นพิมพ์ JD นะสวยมากเลยพี่นะครับเนี่ยดูเนื้อดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงเนี่ยนะครับเป็นพิมพ์ JD เนาะเอาไป300นะครับหมายเลข2นะครับโอ้โหอยู่ในกรอบเหลืองด้วยนะพี่นะครับอยู่ในกรอบเหลืองผมไม่เข้าใจว่าเขาเลี่ยมเหลืองไว้ทำไมเนาะหมายเลข2นะพี่นะครับนี่หมายเลข2 300 บาทนะครับหมายเลข2 300 บาทบอกแล้วว่าจัดได้จัดนะพี่นะครับไปต่อรากยาวไปเลยองค์นี้ก็จะเป็นคล้ายๆพระปางเปิดโลกอะพี่นะครับคล้ายๆพระปางเปิดโลกอะวัดอะไรเนี่ย วัดโนนอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไร โอ้อ่านไม่ออกอะพี่นะครับอ่านไม่ออก150นะเผื่อพี่ท่านใดรู้อันนี้อยู่ในกรอบนะไม่ได้แกะดูเลยนะครับอยู่ในกรอบไม่ได้แกะดูเลยพี่นะครับเป็นพระปางเปิดโลกเนี่ยเอา150 บาทนะเผื่อใครรู้ที่เนาะนะครับบางอย่างเรามาค้นหาไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็องค์นี้นะครับพระปิดโอ้โหนี่เป็นพระสมเด็จเลยนะครับพระสมเด็จ องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะ พิมพ์ใหญ่ไหมนะครับพิมพ์ใหญ่ไหมองค์เนี้ยเนี่ยชื่อพี่ดูพิมพ์ดิพิมพ์สวยคมชัดลึกเนื้อหามวลสารเก่าจัดจ้านครับพี่เห็นไหมดูเนื้อหามวลสารดิ มวลสารเก่าจัดจ้านนะสำหรับองค์นี้นะนี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงเนี่ย นี่ด้านหลังเนี่ยเห็นไหมด้านหลังมวลสารพี่เห็นไหมนี่รอยปูไต่เนี่ย รอยปูไต่รอยหนอนด้นเนี่ยเนี่ยค่อยๆไล่เลยเนี่ยค่อยๆไล่เลยเนี่ยเนี่ยเป็นไงพี่นะครับค่อยๆไล่ได้รับชมเนี่ย โอ้โหพี่เอ้ยนะครับเนื้อหนึบหนับตุ๊บตับเหลือเกินนะครับเนื้อหนึบหนับตุ๊บตับเหลือเกินเลยพี่นะพิมพ์ใหญ่แล้วสวยมากนะครับดูดิซอกแขนยังลึกเลยนะครับอกนี่เป็นอกกระบอกเลยนะครับเอา300หมายเลข3 300 บาทเนื้อแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะพี่นะครับนานๆจะเจอสักองค์นะครับนานๆจะเจอสักองค์ครับพี่หมายเลข3มานะพี่นะครับแบ่งให้เลยพี่หมายเลข3 300 บาทนะครับ300พร้อมส่งนะครับเดี๋ยวเราไปต่อ ไปต่อกับพระองค์นี้นะครับองค์นี้อยู่ในเลี่ยมพลาสติกคืออาจจะเก่าหน่อยนะครับเป็นหลวงปู่ไข่ นะครับหลวงปู่ไข่ครับพี่โอ้โหนี่เก่าแบบดูดิดูเนื้อเนี่ยดูเนื้อด้านในนี่นะครับอันนี้ผมไม่ได้ระเบิดพลาสติกออกพลาสติกมันลั่นหมดแล้วนะพลาสติกลั่นหมดแล้วหลวงปู่ไข่เหรียญนี้นะปู่ไข่เชิงเรนครับพี่เหรียญยอดนิยมแน่นอนนะครับเหรียญยอดนิยมแน่นอนเนี่ยนะครับหลวงปู่ไข่ อุ้ยเก่ามากนะครับเอา300นะปู่ไข่ในเลี่ยมพลาสติกเอา300มันเก่าจัดเก่าจริงๆนะครับแล้วก็รูปหล่อสำหรับองค์นี้นะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับนะรูปหล่อเอา300นะครับรูปหล่อหลวงปู่แหวน300 บาทนะครับหลวงปู่แหวนสุจินโน300นะครับรูปหล่อหลวงปู่แหวนแล้วก็ ไปพี่ไปล่างยาวไปเลยนี่ครับพี่เม็ดขนุนนะครับพระบรีราเม็ดขนุนนะพี่นะไม่แยกนะยกเลยนะครับยกให้เลยเอา300นะครับพระบรีราเม็ดขนุนต่อละองค์ดูเนื้อเนี่ย นี่ผมไม่ได้มานี่ผมไม่ได้ยกผมไม่ได้แยกเลยนะครับยกไปเลยนะพี่นะนะครับ3 องค์300 บาท ดูเนื้อเนี่ยนะครับดูเนื้อต่อละองค์เนี่ยนี่ดูแร่มะขามขึ้นเนี่ยนะครับเอาไป3 องค์300 บาทนะครับ3 องค์300 บาทจัดได้จัดนะพี่นะนะครับ3 องค์300 บาทอ้าวแบ่งปันกันไปนะครับแล้วก็องค์นี้นะครับหมายเลขอะไรดีหมายเลข4นะครับเส้นได้องค์นี้นะพี่นะนะครับมีรอยทองบางๆเบาๆนะครับให้ความคลาสสิกนะครับมีทองเบาๆบางๆให้ความคลาสสิกพี่ดูเนื้อเนี่ยค่อยๆลากค่อยๆไล่นะครับค่อยๆลากค่อยๆไล่ดูเนี่ยนะครับดูเนื้อองค์นี้ เก่าเดิมแล้วมีคราบด้วยมาเหมือนพระลงกุเนาะนะครับเหมือนเป็นบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้เลยพี่นะครับเหมือนเป็นบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้เลยพี่ดูเนื้อดิ เนี่ยพี่เนื้อเก่าแบบไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะครับเนื้อเก่าแบบไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายเลยพี่เอางี้แล้วกันนะพี่นะครับใครไวใครได้หมายเลข4 300นะครับหมายเลข4เส้นได้นะพี่นะครับลงรักปิดทองด้วยไหมนะครับน่าจะมีรอยปิดทองแล้วเป็นคราบกุอะพี่นะครับเป็นรอยปิดทองแล้วมีคราบกุเนี่ยเอาไป4เอาไป300พอนะหมายเลข4 300 บาทนะครับหมายเลข4พี่นะครับ300 บาทเอาแบ่งไปนะครับ แล้วก็ลากยาวไปนะอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะองค์จตุคามมาพี่ได้มาแบบเนี้ยเอา200นะเอา200 บาทอันนี้ออกวัดอะไรรุ่นเงินทองมั่นคงเนี่ยนะครับองค์จตุคามรามเทพนะองค์จตุคามรามเทพปีอะไรนะ อันนี้เป็นปี50มั้ยนะ เนี่ยพี่เนี่ยเนี่ยมันได้มาอย่างเงี้ยเอา200ได้ไหมนะครับนครศรีธรรมราชพี่นครศรีธรรมราชนะครับนะก็วัดอะไรนะ เนี่ยวัดแสงอะไรนะวัดแสงแรงใช่ไหมวัดแสงแรงอะไรเนี่ยพี่เอา200แล้วกันนะครับเพราะว่าได้มาอย่างนี้เลยเอา200นะครับจตุคามนะมาปนมาด้วยพี่ได้มาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เหรียญ สำหรับเหรียญนี้นะพี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรพ่อทองนะครับเหรียญหลวงพ่อทองครับพี่พ่อทองที่ไหนอะนะเหรียญหลวงพ่อทองที่ไหนวัดเขากบนครสวรรค์ครับพี่นะครับเขากบนครสวรรค์นะครับปี37เอาไป150นะครับ150 บาทครับพี่หลวงพ่อทองเขากบนครสวรรค์150 บาทนะครับจัดได้จัดนะ150 บาทแล้วก็อันนี้มาพร้อมแหนบพี่สำหรับองค์นี้นะพี่นะเป็นสาริกาลงทอง นะครับน่าจะเป็นครูบานะครับนะในส่วนของครูบาแน่นอนนะครับแต่จะเป็นครูบาอะไรที่สร้างนะครับนะอันนี้ต้องไปเขาเรียกอะไรไปหาที่นะครับเราต้องไปหาที่อีกทีนะพี่นะนะครับสำหรับสาริกาองค์นี้นะครับด้านหลังก็พี่มีรอยจานเห็นไหมนี่ดูรอยจานเนี่ย เห็นไหมด้านหลังเราจะเห็นรอยจานแบบเบาๆบางๆแบบแผ่วๆนะครับเอา200แล้วกันพี่สาริกานะสาริกาเอา200นะครับเผื่อแบบว่าพี่ๆได้รู้ที่นะครับเพราะว่าพระได้มาเดิมๆเลยผมไม่ได้คัดไม่ได้แยกอะไรพี่นะครับเล่นกันสดๆไปเลยเล่นกันสดๆไปเลยส่วนองค์นี้พี่ดูเนื้อพระเนี่ย องค์นี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรพลเรือเอกนะครับพระเจ้าบรมเธอนะพี่นะนะครับกรมหลวงชุมพรนะครับนี่ดูเนี่ย นะครับเหรียญกรมหลวงนะพี่นะนะครับปี23หรือ2อะไรเนี่ยนะครับนี่ชุมพรใช่ไหมหาดทรายรีเนี่ย เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เอาไป200นะครับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับกรมหลวงชุมพรเอาไป200 บาทนะครับเอา200 บาทนี่ครับพี่นะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับพระองค์นี้นะครับเป็นพระหลวงพ่อแก้วครับพี่เนื้อพระสมเด็จนะครับนะหลังแบบนานๆจะเจอนะครับนานๆจะเจอดูเนื้อนี่ปึกปักรึกรักเลยพี่เอ้ยนี่พี่นะนะครับไม่เจออีกแล้วพระแบบนี้ไม่มีอีกแล้วดูเนื้อนี่เป็นไงนะครับหลังแห้งๆเก่าๆลั่นๆนะครับหลังแห้งๆเก่าๆลั่นๆเอา300นะครับปิดตาหลังแบบ300 บาทแล้วก็อันนี้เป็นพระ ผมจะบอกไงเป็นพระใบลานนะพี่นะครับเนื้อผงใบลานคล้ายๆขุนแผนเนาะองค์เล็กๆนะพี่เนี่ย นะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะครับใครรู้ที่นะพี่นะนะครับจัดได้จัดเอา150นะครับ150 บาทเนี่ย โอ้โหพระแบบนี้คล้ายๆพิมพ์เจ้าสวยเนาะเอาไป150แล้วกันนะครับถือว่าเป็นราคาแบ่ง ถือว่าเป็นราคาแบ่งแล้วก็พระองค์นี้ครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้ก็จะเป็น พระครูสุวรรณนะครับคุณากรใช่ไหมนะครับพระครูสุวรรณคุณากรนะครับอันนี้เป็นที่ระลึกในงานฉลองพัดยศนะครับวัดบางอะไรนะวัดบางเหยียดเหรอเนี่ยสุพรรณบุรีพี่นะครับพี่ลองดูที่ปี2522เนี่ยเอา150นะครับ150 บาทนี่พี่ดูพระกิฟเลยนะนี่ พระแบบว่าอยู่ในเลี่ยมเดิมๆเลยพี่อันนี้มาแบ่งปันให้เลยเอาไป150นะครับสุพรรณบุรีนะเผื่อพี่ๆเขาเรียกอะไรรู้ที่ใช่ไหมเผื่อพี่ๆรู้ที่แล้วพระองค์เนี้ยพี่ผมบอกเลยว่าจัดจ้านนะครับเก่าแบบจัดจ้านเลยล่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะออกให้ได้รับชมนะครับขออนุญาตแกะออกให้ได้รับชมครับพี่มาเดี๋ยวจะดึงออกให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะดึงออกให้พวกพี่ๆได้รับชม นี่ครับพี่นะครับโอ้โหแล้วแน่นมากนะผมบอกเลยว่าแน่นมากนี่พระองค์นี้นะพี่นะนะครับแน่นมากๆเดี๋ยวผมจะงัดออกให้ดูให้ได้รับชมแบบชัดๆนะครับให้ได้รับชมแบบชัดๆเลยพี่จะได้แบบว่าเนาะไร้ข้อกังขานะครับไร้ข้อกังขานี่งัดออกให้ได้รับชมเลยนะครับพระสวยพระเดิมครับพี่อันนี้น่าเรียกว่าพิมพ์อะไรพิมพ์เส้นได้เนาะ ใช่ไหมที่เขาเรียกกันนะพี่ใช่ไหมใช่พิมพ์เส้นได้ไหมพี่แบบนี้นะครับลองรับชมไปพร้อมกันนี้พระลงกูนะ คาบเป็นชั้นชั้นชั้นเลยไหมพี่ลองดูคาบดิคาบเป็นชั้นเลยพี่เนี่ยครับเนี่ย คล้ายๆพิมพ์เส้นได้อะนะครับเหมือนเป็นพิมพ์เส้นได้เลยพี่เฮ้ยไม่เคยเจอพี่พระแบบนี้แล้วพระบางด้วยนี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับพระบางด้วยนะพี่นะนะครับเอา300นะครับเอา300 บาทเอาแบ่งปันอีกแล้วนะครับนะแบ่งปันอีกแล้วดูเนื้อเนี่ย นะครับพี่ดูเนื้อเนี่ย300 บาทนะครับไม่จัดได้ไง300 บาทไม่จัดได้ไงพี่นะครับองค์นี้เอา300นะครับอันนี้น่าจะเป็นหมายเลข5นะพี่นะนะครับขออนุญาตนำกรอบออกนะครับหมายเลข5แบ่งปันนะครับแบ่งปันเลยนะครับหมายเลข5เอา300นี่ครับพี่นะหมายเลข5นะพี่นะนะครับเขียนให้เห็นเลยนี่หมายเลข5 300 บาท นะครับไปต่อเราไปกันต่อครับพี่นะครับพระยังไม่หมดพระยังไม่หมดครับพี่นี่ครับองค์นี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่นะพี่นะนะครับหลวงพ่อใหญ่วัดอะไรนะวัดคูสร้างนะครับนะวัดคูสร้างนะพี่นะนะครับสมุทรปราการนะครับปี34ปี34พี่หลวงพ่อใหญ่นะครับกะไหลทองอีกด้านเป็นพระครูสิริอะไรนะพระครูสิริโชควัดเหรอนะครับเอางี้แล้วกันพี่นะผมไม่รู้ที่เอาไป150นะ150 บาทแบ่งนะครับเป็นราคาแบ่งอันนี้พี่ซุ้มกอเนี่ยปึกเลยเนี่ยตลับหลังปิดอีกต่างหากนะครับขออนุญาตนำคัตเตอร์มาแกะออกให้ดู นะครับเดี๋ยวแกะออกให้ได้รับชมเลยนะครับ อันไหนที่แบบไม่ชัดเจนนี่ผมแกะให้ดูเลยพี่นะครับพี่ๆจะได้สบายใจเนาะพี่ๆได้สบายใจนี่ดูด้านหลังเนี่ยนะครับเขาฝนเข้ากรอบไหมองค์เนี้ยนะครับเนี่ยดูด้านหลังดูความเก่าเนี่ย นี่ดูด้านหน้าก่อนนะครับอันนี้เป็นพิมพ์กลางใช่ไหมพิมพ์ไม่มีกระหนกอะพี่นะเป็นซุ้มกอพิมพ์ไม่มีกระหนกนะครับผมก็ไม่รู้จะเรียกไงเนาะเรียกว่าพิมพ์ไม่มีกระหนกเนี่ยนะครับพิมพ์ไม่มีกระหนกแล้วด้านหลังนี่โดนฝนนะแต่เนื้อด้านในพี่เห็นไหม นะครับหลังจากฝนไปพี่เห็นเนื้อด้านในไหมนี่ไงคือเนื้อที่มีแร่มะขามเนี่ยเห็นไหมเป็นจ้ำแดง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 เลยอันนี้เขาฝนเข้ากรอบนะครับผมได้มาแบบนี้เลยนะครับผมได้มาแบบนี้เลยพี่นะครับผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันเนี่ยนี่เขาฝนเข้ากรอบมะเอาไป300นะครับซุ้มกอเดี๋ยววางไว้ให้เดี๋ยววางไว้ให้พี่ซุ้มกอ300นะครับซุ้มกอแล้วก็พระองค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับนะเป็นวัดอะไรนะ พระปิตาวัดหนองบัวทองนะครับวัดหนองบัวทองสุพรรณอีกแล้วนะครับชุดนี้นะพี่นะครับที่ได้เหมามาก็น่าจะเป็นสายสุพรรณซะส่วนมากเอา150 บาทนะครับ150 บาทครับพี่วัดหนองบัวทองใช่ไหมเนี่ยหนองบัวทองสุพรรณเนี่ย150นะครับ150 บาท แล้วก็เหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อโตเกสโลนะครับหลวงพ่อโตนี่นั่ง M16 เลยนะครับพี่ดวงดูเนี่ยนี่เขานั่งปืนเนี่ยนั่ง M16 เลยนะครับหลวงพ่อโตนะครับด้านหลังครับพี่อายุครบ61 ปีนะพี่นะปี20เอา150นะครับ150 บาทบางอย่างผมไม่รู้ผมขายแหลกนะบางอย่างผมไม่รู้ผมขายแหลกแล้วนี่ครับพี่พระขันนะครับนี่เดี๋ยวชักออกให้ดูเนี่ยนะครับโอ้โหแล้วดูความเก่าเนี่ยนี่พี่ดูความเก่าเนี่ยนะครับพระขันอันนี้เป็นพระขันหลวงพ่อเดิมนะครับพระขันหลวงพ่อเดิมเนี่ยนี่ดูนี่นี่ดูรอยตอกเนี่ยนี่ดูรอยตอกนี่ผมไม่ได้ชักนี่ดูเนี่ยนี่ดูเนี่ย เห็นไหมนี่เป็นพระขัน นะพระขันหลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยไม่น่าเก็บหรอกพี่เนี่ยดูเนื้อเนี่ย นะพระขันหลวงพ่อเดิมขอ800 บาทนะครับ800 บาทครับพี่พระขันหลวงพ่อเดิมนะครับไม่ใช่มีดนะนี่เป็นพระขันนะพี่นะนะครับเป็นพระขันหลวงพ่อเดิมเนี่ยดูรอยตอกเนี่ยนะพี่นะนะครับดูรอยไม้เนี่ยโอ้โหไงนะเป็นพระขันครับพี่นี่เดิมๆเลยนี่นะครับพระขันหลวงพ่อเดิมเอาไป800 บาทนะครับขอ800 บาทขอ1องค์นะพี่นะนะครับขอ1ด้าม800 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อแดงโอ้โหเนื้อบอกเลยว่าที่สุดนะครับนี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับสมเด็จหลวงพ่อแดง นี่ดูเนื้อเนี่ย พ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับพี่เนื้อขาวดูเนื้อด้านหลังเนี่ย นะครับเนื้อขาวพี่ลองดูเนื้อด้านหลังนี่เอา400 บาทนะครับสมเด็จหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับพี่เนื้อขาวนะครับเนื้อขาวพุทธคุณ400 บาทนะครับ400 บาทเนี่ยพี่สมเด็จหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ400 บาทนะครับขออนุญาตนิดนึงนะพี่นะนะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับนะเป็นเหรียญกลมหลวงปู่โตะนะครับเหรียญกลมหลวงปู่โตะอยู่ในเลี่ยมเก่าเลยนี่อยู่ในเลี่ยมเก่าเลยเขาตอกไว้อะไรเนี่ย 18K เนี่ยนี่ดูเขาตอกไว้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่เขาตอกไว้เลย 18K ผมไม่รู้คืออะไรนะพี่นะผมไม่รู้คืออะไรครับพี่แต่เป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะครับนะจัดได้จัดเอา300 บาทนะครับองค์นี้นะพี่นะนะครับ300 บาทเหรียญหลวงปู่โตะนะครับ300แบ่งไป300แบ่งไปแล้วก็องค์นี้พี่ สำหรับองค์นี้นะครับนะเป็นพระที่แปลกครับพี่นะครับเป็นพระเขาเรียกอะไรนะนั่งช้างปะเนี่ยดูพี่ดูช้างแล้วดูพิมพ์เนี่ยสวยสวยมากครับพี่สง่าผ่าเผยนะครับสง่าผ่าเผยนะครับนะเป็นทรงช้างนะครับเป็นทรงช้างคล้ายๆพระร่วงอ่ะนะครับพิมพ์คล้ายๆพระร่วงอะพี่เนี่ยนะครับแต่เป็นเอกลักษณ์เหลือเกินแต่เป็นเอกลักษณ์เหลือเกินเลยพี่นะครับสำหรับองค์นี้เอาไป300 บาทนะพี่นะนะครับพร้อมแขวนพร้อมใช้300 บาทพร้อมแขวนพร้อมใช้นะครับสำหรับองค์นี้พี่นะนะครับทรงช้างเนี่ย300นะครับทรงช้างเอา300แล้วก็พระผงสุพรรณนี่ดูเนื้อเนี่ยละเอียดเลยพี่เอ้ยนะครับดินกรองดินกรองนี่ละเอียดยิบนะครับละเอียดยิบเลยพี่นะครับดินกรอง นี่ดูเนื้อด้านหลังนี่เป็นไงปึกเลยเนี่ยนะโอ้โหจัดจ้านเจอแบบนี้ก็ไปพี่เอ้ยนะครับซึ้งนะซึ้งเลย300นะครับ300นี่ถือว่าใครไวใครได้นะครับ300นี่ใครไวใครได้นะพี่นะครับราคาแบ่งปัน300 บาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่อันนี้พิมพ์ใหญ่อยู่ในตลับหลังปิดนะครับขออนุญาตแกะนะขออนุญาตแกะสักครู่เดียวพี่ นะเดี๋ยวแกะให้ได้รับชมนะครับเดี๋ยวแกะให้ได้รับชมครับพี่นะครับมา นี่นะครับเดี๋ยวจะแกะให้ได้รับชมนะครับจะได้ชัดเจนจะได้ชัดเจนสบายใจทุกท่านนะครับชัดเจนและสบายใจทุกท่านนะครับสักครู่เดียวพี่นะครับสักครู่เดียวเดี๋ยวแกะให้ได้รับชมนี่ นะครับแกะได้รับชมเลยพระบางด้วยนะพระไม่หนาด้วยนี่ดูพระเนี่ยนะครับพระบางพระไม่หนาพิมพ์ใหญ่นี่หูเนื้อสวยพี่นะครับอยู่ในกรอบด้วยเนื้อสวยด้วยดูเนื้อเนี่ย พี่ดูเนื้อเนี่ย เป็นไงเนี่ยดูเนื้อเนี่ย นะครับองค์นี้มีราคานิดนึงนะครับสำหรับองค์นี้พี่นะครับองค์สุดท้ายและท้ายสุดของเราวันนี้นะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยเป็นไงค่าแป้งยังนวลๆบางๆเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นค่าแป้งในที่ลึกๆไหมพี่นะครับมวลสารเห็นไหมนะครับรอยยุบรอยย่นรอยย่อยของเนื้อหามวลสารนะครับดูตรงช่วงอกดิ โอ้พี่เอ้ยนะครับองค์นี้บอกเลยว่ากินขาดสง่าผ่าเผยมากนะครับมาตามตรงพิมพ์ตรงฟอร์มเลยดูเนื้อเนี่ยนะครับเนื้อเก่าเนื้อแห้งนะครับด้านข้างเนี่ย นี่ดูด้านข้างเนี่ย นะครับอีกด้านนึง นี่ครับพี่นะครับพระที่เป็นธรรมชาตินะครับด้านหลังเห็นไหมรอยเขาเรียกอะไรรอยปูไต่รอยหนอนด้นใช่ไหมหยุบหยับหยุบหยับเลยพี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นรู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 เลยพี่เอ้ยนะเม็ดมวลสารเป็นเม็ดใครเม็ดมันเลยพี่เอ้ยนะครับเจอแบบนี้นะครับสะกิดใจเหลือเกินนะครับสะกิดใจเหลือเกินเอาไปสัก500 บาทแล้วกันพี่รายการสุดท้ายกระชากนิดนึงนะครับกระชากนิดนึงครับพี่นะครับเหมาะสมนะครับกับพระแบบนี้ฟอร์มพระแบบนี้พี่ดูดิ โอ้โหอลังการมากนะครับ500 บาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดของเราวันนี้นะครับหมายเลข6นะครับหมายเลข6ขอ500นะครับลองดูดิครับใครไวใครได้นะครับอันนี้ช่วงชิงจังหวะเอานะครับแบ่งแล้วแบ่งแล้วช่วงชิงจังหวะเอานะครับหมายเลข6 500 บาทนี่ครับองค์เดียวเลยพี่นี่นะองค์ตำนานเลยนะองค์ตำนานเลยนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ